คุณพ่อบุญชูเองนะครับผม รับสายก่อนครับ <laughs> ท่านใดที่จำได้นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมใช้รถเข็นขนวัวนะครับผมแน่นอนมากนี่คือท่านบุญชูนะครับผมนี่คุณลุงบุญชู <laughs> อันนี้ใช้รถเข็นขนมาเลย นี่ครับผม
ขนาดนี้ก็ใส่สองตัว
ขนมาจากสำโรงทาบนะครับผม มาถึงอุทุมพรพิสัยนะครับ ใช้รถเข็นพ่วงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้แน่นอนมาก
เอาออกไปทางข้างนี่ก็ได้มันจังลงหามออกไปทางข้าง
โอเคครับผม
ราคาพี่นี่มันยากไม่ได้
ของพ่อปะครับ
ฮะ
ของพ่อปะ เท่าไหร่ครับ
37,000แม่ลูก
37,000แม่ลูกนะครับผม37,000แม่ลูกแม่อ้วนมากเลยเนาะ ครับผม
โอ้โหลูกแรก
โอ้ลูกแรกด้วย เดี๋ยวให้ดูลูกนะครับผม นี่ลูกตัวเมียด้วยนะครับผม37,000นะครับ จ่ายลูกโอเคนะครับผมนี่ มีตัวไหนด้วยครับ
แม่สาว24
แม่สาว24แม่สาว24อ้วนๆเลยนะครับผม บ่อเลี้ยงวัวดีมากครับ นี่เดี๋ยวให้ดูท้ายนะครับผม เลี้ยงหัวอาหารด้วยปะครับพ่อ
บ่ได้เลี้ยงอาหาร
ไม่ได้เลี้ยงอาหารด้วย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย โอ้อ้วนตับเลยนะครับผม
หญ้าหลาย
หญ้าหลายโอ้ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ชุมพรเท่านี้แหละ
อยู่ชุมพรเรานี่เอง ฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับ
098
098
424
424
5961
5961ขอบคุณมากครับ ท่านใดสนใจนะผมคู่แม่ลูก 37,000นะครับ
พี่น้องเอาไปนะ
เอาไปเลยครับพี่น้องครับ ลูกตัวผู้ ยังไม่เจอเจ้าของนะครับผม โอ้ฝั่งนี้จะเป็นไซส์น้อยๆนะครับผม ไปปลา
บอกให้4,000มาขายเอาบันนี้มาห้อง4,000กว่าคือเก่า
กำลังต่อราคาอยู่เลยนะครับผม
บอกว่าผมกินเลย
โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม โอ้ แม่ท้องบ่ครับเนี่ย แม่ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องได้4 เดือน5 เดือน
ท้องได้4 เดือน5 เดือนนะครับผม แหมอ้วนๆเลยนะครับผม ผสมตัวไหนมาครับบามันบ่ครับ
บามัน ชาโลเล่
อ๋อชาโลเล่ <laughs> ทับได้4 เดือนแล้วนะครับผม โอเคครับ ความสูงประมาณ135ได้อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้นะครับผม นี่ ให้อยู่ท้ายนะครับ โอเค อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านตะดอก
ฝากเบอร์ติดต่อเท่าไหร่ครับ
082
082 585
5 5421
5421ขอบคุณครับเอามาแค่นี้ป่ะครับวันนี้
เอามาสองตัวขายไปแล้วตัวหนึ่ง
มานป่ะครับวันนี้
ยังเลย
ยังเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ราคา 22,000
ครับผม 22,000เนาะ ใหญ่ๆ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม ขายดีไหมแม่
ก็ละ
<laughs>
ไม่ได้ขายดอก
ครับผม ข้าวหลามข้าวหลาม ของป๋าบ่
บ่
แม่ลูกป๋าไหม
บ่
ของป๋าตัวไหน บ่มีนี่บ่ เท่าไหร่ครับนี่
25ไปมัน
25,000
12,500
12,500 12,500แม่สาว แม่สาวน้อย <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ท่านใดกำลังหาวัวไปเลี้ยงนะครับผม ราคามินิมินิ นี่ สนใจโทรมาติดต่อได้นะครับผมวัวสาวน้อย 12,500
ครับ สายพันธุ์ชาโลเล่
สายพันธุ์ชาโลเล่ ราคาไม่ต้องต่อเท่าไหร่ครับพ่อมีไหม ราคาขายเลยมีไหมเท่าไหร่
2,500ขายเลยเขา 2,000 เลยไม่ได้
อ๋อให้ 12,000แล้วแต่ไม่ขาย พ่อจำเบอร์โทรได้ไหมครับจำเบอร์โทรได้ไหม
จำได้อยู่
ฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับ
089
089
2
อะไรนะ
62
62
55
55
071
071ขอบคุณครับผม
อยู่
โอเค
แถวเขตภูขัน
อยู่แถวภูขันครับผมเอามาแค่ตัวเดียวป่ะครับเนี่ย
ตัวเดียว
เอามาตัวเดียวนะครับผม โอเค
โอ้นี่เจ้า
ขายแล้วขายแล้วนะครับผม ปิดไปแล้ว
จะ20,000อยู่ได้นี่
แม่ลูกเท่าไหร่ครับป๋า
แม่ลูกนี่ ว่าขาย 20,500 เพิ่นมันยางมองอ่ะ
20,500
เพิ่นสิบ่เอาครับบ่เอาบ่เอา
20,500นะครับผม บอกว่าเดินไม่งามนะครับผม อาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินนะครับผม ลูกตัวผู้
แม่ลูกนี่หลายปานใดเนาะ
25,500โอเคครับผมนี่ ได้ดูฝั่งนี้นะครับ ความสูงประมาณ135ได้นะครับผม หนาๆครับผม ลึกมากตัวนี้ครับ แต่ก็บอกว่าเดินไม่ค่อยดีนะครับผม การเดิน โอเคครับผมกำลังคุยราคากันอยู่เลยนะครับผม ชุดที่แล้วขายหมดแล้วป่ะครับ
ขายไปอีก 4-5 ตัว
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกนี่เปิดไว้ 37,000 บาท
37,000 บาทแม่ใหญ่มากนะครับผม
ครับผม
ความสูงแม่เท่าไหร่นะครับ
น่าจะอยู่ประมาณ145บวก
145บวกนะครับผม ผมไปดูฝั่งนี้วัวลูกแรกด้วย
ครับ
นี่ครับผม ลูกตัวผู้นะครับผม กี่เดือนนะครับนี่ลูกเขา
2 เดือนกว่าๆครับ
2 เดือนกว่าๆนะถือว่าตัวใหญ่นะครับผม2 เดือนกว่าๆเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับผม วัวขาน้ำเลี้ยงนิดนึง ครับผม นี่โครงใหญ่มากครับผม โอเค
รับประกันขาทุกขาถอน
รับประกันขาทกขาถอน
ครับ
ครับผม
เหลี่ยมตัวดีมาก
เปิดไว้ที่
37,000
37,000ครับผม เท่าไหร่ครับแม่สาว
แม่สาวร้องไว้ 20,500 ครับ
25,000นี่ แม่สาวนะครับผม
ใกล้จะได้ผสมแล้ว
ความสูงได้ไหมครับ135บวก
135 บวก
ครับผม ใกล้ผสมนะครับผมนี่
ใกล้แล้วครับ
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ สีแดงๆโอเคครับเนี่ย ท่านไหนชอบนะครับผม โทรมาติดต่อได้นะครับ 25,000 เองนะครับผมไม่ใช่ 25,000 นะครับผม 25,000 <laughs> ฝากเบอร์ติดต่อนะครับผม
ครับผม 064
064 710
710 6331 ครับ
6331ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอ้แม่นี่ใหญ่มาก โอ้ เดี๋ยวไปถามป๋ากัน เอามาแต่โครงใหญ่ๆเลย
ให้หมอนั่นลงทีเดียวเลย
โอ้
ให้มันแล้ว
ให้มันแล้ว
เอกไอเอกลงให้มันเบิดที่เรา
มาด้วยกันบ่
ตัวนี้ก่อน ชุดนี้นี่
อ๋อไหลเลย
รับประกันท้องตัวนี้
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ 43,000 บาทรับประกันท้อง
43,000 บาท
ครับผม
รับประกันท้องเลย
ครับผม
ทับบามันมา
ครับคมตัวครับบราห์มันพ่อพันเรือนแสนนู่นนะครับ
ความสูงนี่150บวกแน่นอน
150 บวกแน่นอนครับ
ถ้าผมถามตรงๆตอนที่ราคาสูงๆนี่ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่
น่าจะอยู่ประมาณ 65,000 ถึง
นั่นไง
70,000 นะครับ
ครับผมเพราะว่าทรงขนาดนี้นะครับผมใหญ่มาก อันนี้คือรับประกันท้องนะครับผมตรวจท้องก่อนค่อยเอาก็ได้
รับประกันท้อง ใช่ตรวจท้องก่อนค่อยเอา
แข้งขาใหญ่ดีนะครับผม
ลูกตัวที่สองในท้องนะครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง
ครับผม
ทับพ่อบามันมานะครับผม โอเคครับผมดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ขาใบมันหรอ
ใหญ่มากครับผมแม่นี้ ถ้าเป็นตอนที่ราคาสูงๆเนี่ยตัวนี้6กว่านะครับผม
รับประกันความเชื่องอีกต่างหาก
รับประกันความเชื่องด้วยนะครับผม
ได้
ครับผม นมไม่มีติ่ง
ไม่มีติ่งไม่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิเลย ครับผมนมเป็นนม โอเคครับ
นมจากเข้า
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ 43,000
43,000
ครับผม
โอ้ยทรงขนาดนี้ที่จริง6กว่านะนี่
เมื่อก่อนก็6กว่าแล้ว
ใช่ครับอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่า6กว่าครับตัวนี้ ความสูงนี่แต่150
ครับ147บวกตัวนี้
147บวกครับผมผสมมายังครับ
ตัวนี้โคมตัวไว้แล้วครับผ่านหนึ่งรอบ
ผ่านหนึ่งรอบทับตัวมา
ครับโคมตัวเหมือนกันเพราะผมมีพ่อพันธุ์
โอเค ว่ามีพ่อพันธุ์คุมฝูง
ใช่ใช่
ครับผม
โบทครบเครื่องรับประกัน
โบทครบเครื่องครับผม นี่ครับผม จ่ายลูกแดงแน่นอนครับแบบนี้ครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย เท่าไหร่ครับป๋า
43,000เหมือนกันครับคมตัว
โอ้43,000นะครับผม ใหญ่จริงๆโอ้
วัว สมัยเมื่อก่อนมีแต่รอย60,000กว่า
มีแต่160,000กว่าเลย โอ้โห
แยกลูกแยก
วันนี้ขายแค่40,000กว่านะครับผม
ครับผม 43,000 ต่อได้อีกครับ
โอ้ ต่อได้อีกครับผม งามมาก โอเคทับตัวมาเนาะ
คมตัวเหมือนกันครับ
ฝั่งนี้ก็ทับตัวมาเหมือนกัน
ครับตัวนี้แม่สาว
ฝั่งนี้แม่สาว
ครับผม
เท่าไหร่ครับแม่สาว
เปิดไว้ 27,500 ครับ
27,500เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับผม นี่ โอ้ความสูงนี่145อยู่ไหม
145บวกครับ
ครับผม โอ้
ผ่านหนึ่งรอบเหมือนกัน
ครับผมท่านไหนที่ชอบวัวไม่ควรพลาดเลยโครงสร้างนี้ได้หมดครับผม ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 29,000 ครับ
29,000 นี่ครับผม
ครับกำลังขึ้นพอดีเลย
กำลังขึ้นพอดีเลย
ใช่
นี่ อ้วนๆตันๆนะครับผมนี่ครับผม เห็นเมืองไหมครับ โอเคครับผมกำลังขึ้นพอดี
ครับผมกำลังขึ้นพอดี
ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 43,000 เหมือนกันครับคมตัวไว้ผ่าน
โอ้ยาวมาก 43,000
ใช่
โอ้ลึกมากครับผม
43,000 มี4ตัว
โอ้150ไป
150ครับ
ความสูงโอ้โห ใหญ่มากเนาะ
ครับเมื่อก่อนก็ 60,000 กว่า
เมื่อก่อน60,000กว่าไม่อยู่แล้วครับผมแบบนี้
ครับไม่อยู่
โอเคครับผมเปิดไว้ 43,000เหมือนกัน
ครับ 43,000 มีทั้งตัวรับประกันท้อง
ครับผม
ครับผม
มีตัวประกันท้องด้วยนะครับผม
ใช่ตัวนู้น
ฝากเบอร์ติดต่ออีกสักรอบครับ
064 710
064 710
6331 ครับ
6331 ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ ตัวนี้
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกเท่าไหร่ครับ
19,000 บาทครับ
19,000 บาทแม่แยกลูก
ลูกตัวแรก
ลูกแรกด้วย
ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
130 บวกครับ
130บวกอยู่ไหมน่าจะ140แล้วแหละ
ได้
<laughs> ครับผม นี่ครับผมสูงมาก แม่แยกลูกนะครับผม ลูกรีดนมนะครับอาจจะผอมนิดหนึ่งนะครับ นี่ เพิ่งแยกลูกมาสดๆร้อนๆ
ใช่ครับ
โอเคครับผม เปิดไว้ที่ 19,000 นะครับ
19,000 บาท
ลองคิดดูถ้าใหญ่ไปนะถ้าอ้วนนะครับผมจะใหญ่ขนาดไหนตัวนี้ นี่ โอเค ราคานี้ไม่ขาดทุนหรอกครับผม
ครับ
ซื้อยังไงก็ไม่ขาดทุน
ขายต่อได้กำไรอย่างเดียว
ครับฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับ
084
084
940
940
7942
7942 ขอบคุณครับผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
กันทรารมครับ
กันทรารม
ส่งฟรี50 โลครับ
ส่งฟรี50 โลด้วย
ใช่ครับ
แน่นอนจริงๆขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
<laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม คู่แม่ลูกไถกระโดนนะครับผมนี่ ป๋า โอ้สดมากเลยแม่เนี่ย คู่แม่ลูกงามๆเท่าไหร่ครับป๋า 25,000 บ่ 25,000 ไม่บอกโอ้ 25,500โอ้จ่ายลูกดีนะนี่ กำลังน่ารักเลยนะครับผม ความสูงก็ประมาณสักร้อย เกือบ 120ได้ครับผมนี่ ผมต้องบอกว่าวัวแบบนี้เลี้ยงง่ายมากครับ โอเคครับผม แม่ยังสดอยู่เลยนะครับผมเนี่ย น่าซื้อนะครับผมวัวราคาประมาณนี้นะครับ โอเค ของป๋าบ่ อ๋อของเสีย20,000เท่าไหร่นะ 25,000 25,000นะครับผม จำเบอร์โทรได้ไหมครับ
098
098
543
543
3678
อะไรนะ
3678
3678ป๋ามาจากไหนครับเนี่ย
พายุ
โอเคครับ โอ้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกแรก
ลูกแรกด้วยนี่ แม่สดจริงๆครับผม วัวไทยกระโดนเราครับผม อันนี้มีสะดือแล้วนะครับผมนี่ ให้ลูกดีเนาะป๋าเนาะ นี่ครับผม ราคานี้ซื้อยังไงก็ไม่ขาดทุนหรอกครับผมเชื่อผม <laughs> โอ้น่าซื้อมาก โอเคครับผม ฝั่งนู้นกันครับ โอ้ ใส่มินิมินิก็มีนะครับผมนี่ ความสูงประมาณ80 เซนได้ครับผมตัวนี้ <laughs> น่ารักมาก นี่ 15,000 15,000
รับประกัน
รับประกันท้อง
ครับ
15,000
ครับที่เขาหาเดือนแล้วครับ
4 เข้า 5 เดือนแล้วครับผม
ตัวที่3ในท้องครับ
ลูกตัวที่3ในท้อง
ตัวที่3ในท้องครับ
ครับผม
ออกโทรทัศน์จะว่างัวตัวนี้5,000 บาท
ก็ว่า15,000ครับ
บ่5,000 ซื่อๆนี่บ่ถึงหมื่น
15,000 15,000
5,000
พี่น้องผู้อยู่ทางบ้านจะสิอยากขายแพงแห้งหลายเพราะว่าผมออกมาตลาดพวกผมมันยากแห้งงัวตัวนี้เขาให้บ่ได้ถึงหมื่น
เขาให้อยู่
แต่ว่าผู้ห้องซื่อๆห้องว่าสิหวังสิได้กำไรแต่ว่ามันบ่ได้
แม่นอยู่ครับมาต่อเอาเองครับห้องเพื่อต่อครับห้องเพื่อต่อ
แต่ว่าสำคัญว่าผู้มาทายถ้าบอกไปไม่แต่ว่ามาเปิดราคาซ้ำมาเท่านี้บ้านผู้ขายอยู่บ้านก็ว่าแต่งัวมีราคามันบ่แม่น งัวท่านขายมากกว่าถึงหมื่นผมยังขายบ่ได้อยู่นี่ผมบ่แห้งหรอกครับหาเงินสิกินข้าวก็บ่ได้
อันนี้คือคุยตรงๆเลย
ครับอันนี้คือคุยตรงๆการเกษตรกร
เท่านี้ว่าต้องหลายเดี๋ยวเราเขาที่ตัว
นี่แหละครับ พ่อค้านี่มันจะเป็นสิ่งลำบากครับเพราะว่าพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านก็จะสิคิดว่าจะเขามาห้องราคาพันเพื่อว่าให้ผู้มาซื้อต่อจากตลาดเขามาต่อรอง
ครับ เนี่ย
ก็อย่าสิว่างัวมีราคาหลายเบื้องนี่พวกผมอยู่สายจน8 โมงยังไม่ทันได้ขายอยู่ครับ
ครับ เอาอันนี้ลงก่อน <laughs> โอเค
ครับครับนั่นแหละมันกินแก่เส้งครับ
<laughs> กินแค่เซ็ง
เบื้องนี่ขนาดแม่นี่ยังซื้อมาราคาถูกก็บ่ได้ขายครับนี่
ครับผม
ราคาแต่ก่อนก็มีตั้งแต่ 5-6 หมื่น
ครับผมใช่ครับ
แม่ลูกแต่ว่าช่วงนี้ผมขายแม่นี่ก็30,000ก็บ่มีผู้ซื้อ
30,000ยังไม่มีคนซื้อ
แม่น
โอ้
ตอนนั้นกับ15,000ก็บ่มีผู้ซื้อนั่นตัวบักใหญ่หนึ่งครับครับนี่ละ
ครับ ตัวบักไง
ขอให้พี่น้องผู้เลี้ยงงัวให้ทำใจผู้ใดที่ขายงัวจังคอยโทรบอกพ่อค้าเด้อ พ่อค้าเมื่อยแล้วครับ
พอค้าเมื่อยแล้ว
ครับพ่อละครับ
<laughs> ขอบคุณครับผมป้า <laughs> ขอบคุณ
ครับครับ
เราขายว่าอะไรเนาะมดอารมณ์แล้ว
โอเคเอาตามนั้นแหละป้า
ขายอะไรก็ขายไปแต่
ป้าฝากเบอร์ติดต่อตรงไหนครับ
ออกคนไปออกยูทูบ
096
096
2455
2455
177
177โอเค 15,000นะป้าเนาะ
15,000 15,000
โอ้ป้าแกจัดหนักเลยเมื่อกี้โอเคครับผม
ต่อรองยังต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้อยู่เนาะ
ท้อง4 เดือน
ครับ
5 เดือน
ขอบคุณครับ โอเค โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม